นับเฉพาะแค่โรงแรมที่มีศักยภาพสูง
ค่ะ
เป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าเป็นเชนบ้างเป็นอะไรบ้าง คือเจ้าของเนี่ยก็คือขายทีเนี่ยประมาณสักแบบเป็นพันล้านก็มี
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ทุนใหญ่ ๆ ที่เขามีสตุ้งสตางค์แล้วเขาคาดการณ์ว่าแล้วพอเราเปิด
ค่ะ
Test and Go แล้วก็หลังจากโควิดเริ่มที่จะจางไปแล้วเนี่ยประเทศไทยยังมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเขาก็กำเงินมาเหล่านี้ช้อปปิ้งของถูกในประเทศไทย
ใช่ค่ะ โอ้โฮ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเราหวังว่าหลังจากที่เริ่มที่จะเปิด
ค่ะ
Test and Go แล้วกลับมาแล้วภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวเนื่องต่อเนื่องเรียกว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดแล้วกัน
ค่ะ ใช่
ในภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเป็น
หัวใจสำคัญอะ
สิ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ
ค่ะ
GDP ก็นู่นเนี่ย 16-17% ของ GDP มีอยู่ไม่กี่ตัวค่ะสำหรับเครื่องจักรสำคัญเศรษฐกิจไทยส่งออกการลงทุนภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ ใช่
สินค้าเกษตรแล้วก็รวมถึงท่องเที่ยว
การบริโภค ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยคือมันไม่มีการเติบโตเรียกว่าเติบโตน้อยมากนะคะเพราะว่าการเดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยมันถูกเรื่องของโควิดตั้งแต่ปี63 64และ 65
แล้วช่วงนั้นเราปิดประเทศไง
ถูกต้องพอเปิดประเทศเนี่ยแน่นอนว่ามันเจอเรื่องของปัจจัยแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจีนยังไม่ปล่อยล่าสุดเขาบอกปล่อยแล้วนะคะแต่ก็เจอเรื่องสงครามยูเครนรัสเซียก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะมาประเทศไทยไม่ได้อย่างเช่นกลุ่มรัสเซียเองเลยค่ะกลุ่มสแกนดิเนเวียต่างๆทีนี้แหละกลุ่มผู้บริโภคหรือว่าคู่ที่จะมาใช้จ่ายมันก็จะเป็นในประเทศไทยไม่เพียงพอแน่นอนผู้ประกอบการมีจำนวนเยอะมากสายป่านสั้นสายป่านยาวหลากหลายกันไปถ้ายาวๆหรือว่าทุนใหญ่ไม่น่ากังวลค่ะแต่รายระยะสั้นๆสายป่านไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
ต้องมอบตัว หลายรอบแล้วนะคะคือมอบตัวด้วยการไปกู้เพิ่มกู้เพิ่มกู้เพิ่มหวังว่าจะเปิดไม่เปิดกู้เพิ่มอีกจนตอนนี้ไม่ไหวต้องขายกิจการ
ใช่ ใช่โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือโรงแรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสถานที่ท่องเที่ยวตามหัวเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครเกาะสมุย
ภูเก็ต
ภูเก็ตเนี่ยนะคะคือแน่นอนว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยคือเป็น
อ่า
destination หรือว่าเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเขามีการรวบรวมตัวเลขมาเราก็เคยนำเสนอให้คุณผู้ชมทราบไปแล้วว่าทำให้โรงแรมเหล่านี้อ่วมจริงๆ
อืม
คือบางสถานที่คุณนินาก็คือกู้มาทำธุรกิจไป
ค่ะ ใช่
แล้วก็เอาเงินที่ได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยคือไปจ่ายดอกเบี้ยไปจ่ายต้นไปจ่ายอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
ในปี 2563 เนี่ยมีการขายโรงแรมกันไปเยอะแล้วปรากฏว่าตัวเลขในปี
ค่ะ
2564 ที่ผ่านมาก็ยังขายอยู่ และตัวเลขล่าสุดจากทางที่ปรึกษาและบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
JLL เนี่ยนะคะเขา เรียกว่าเป็นตัวกลางในการแบบว่าแมทชิ่งต่างๆเนี่ยเรื่องของการซื้อขายโรงแรมต่างๆเขาออกมาเปิดเผยตัวเลขคุณผู้ชมว่าปี
อ่าค่ะ ค่ะ
2564 เมื่อเทียบกับปี 2563 มีการขายโรงแรมเนี่ยนะคะ เยอะกว่าปี 2563 อีกคุณนินา
เขาค่ะ
ซื้อขายเนี่ย23 แห่ง 23 แห่งต่อปีเนี่ยเท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยขาย 2 แห่งต่อเดือนนะ
อืมค่ะ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยแล้ว ไม่ใช่เป็นรายเล็กรายย่อยต่างๆนะเพราะว่า JLL เขาบอกคุณนินาเขาบอกว่านี่เขานับเฉพาะแค่โรงแรมที่มีศักยภาพสูง
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
เป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าอยู่เป็นเชนบ้างเป็นอะไรบ้างคือเจ้าของเนี่ยก็คือขายทีเนี่ยประมาณสักแบบเป็นพันล้านก็มีนะคะมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเมื่อปี
ค่ะ
2564 เนี่ยมากถึง 13,200 ล้านบาท
ค่ะ
จำนวนห้อง 23 แห่งรวมๆกันเนี่ย 3,000 กว่าห้องอ่ะคุณนินา
โอ้โฮไม่น้อยเพราะว่าเทียบกับปี 2563 กระโดดขึ้นมาถึง 550% นะคะนั่นหมายความว่ามีคนล้มตายเยอะมากขึ้นในธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยว
ใช่แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ทุนใหญ่ๆที่เขามีสตุ้งสตางค์แล้วเขาคาดการณ์ว่าแล้วพอเราเปิด
ค่ะ ค่ะ
Test and Go แล้วก็หลังจากโควิดเริ่มที่จะจางไปแล้วเนี่ยประเทศไทยยังมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเขาก็กำเงินมาเหล่านี้ช้อปปิ้งของถูกในประเทศไทย
ใช่ค่ะ โอ้โฮ ความจริงจ้องตาเป็นมันตั้งแต่ปี 64 แล้วนะคะแต่ว่าเหมือนแบบยังสู้สุดใจอยู่ไงจนสุดท้ายเนี่ยถ้าไปไม่ไหวก็กลายเป็นว่ามูลค่าการซื้อขายที่กระโดดขึ้นมาในวันนี้เขาบอกว่าพื้นที่ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะได้แล้วก็ไปเสนอซื้อกันเนี่ยเกาะสมุยค่ะจากมูลค่า 13,200 ล้านบาทเนี่ย 44.3% เรียกได้ว่าเป็นเกาะใหญ่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ใหญ่เลย
เป็นเกาะสมุย ที่ใหญ่
ที่ทุกคนอยากได้เขาบอกว่ายิงตรงจากทางด้านสนามบินไปลงได้เลยไม่ต้องไปต่อสนามบิน
ใช่ส่วน กรุงเทพอยู่ที่ 24% แล้วก็ภูเก็ตอยู่ที่
ค่ะ
11% เนี่ยแต่ว่าต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่า 23 แห่งเนี่ยนะคะ ทาง JLL เขาบอกว่าในจำนวน 13,000 กว่าล้านบาทเนี่ยใน
ค่ะ
23 แห่งเนี่ยนะคะ มีสมุยเนี่ยแห่งเดียวที่ขายเป็นหลักพันล้าน
โอ้ค่ะ
แห่งเดียวเท่านั้น
มูลค่าใหญ่มากมูลค่าใหญ่
ขายเป็นหลักพันล้านที่อื่นก็ประมาณสัก
ค่ะ
500 ล้าน 600 ล้านประมาณนี้แต่รวมๆกันเนี่ยมูลค่า 10,000 กว่าล้านบาทแน่นอนว่าไปอยู่ที่สมุยเป็นหลักเลยทีนี้เขาบอกว่าเรื่องของการลดราคาคุณผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเราจะได้ยินว่ามีการลดแลกแจกแถมกันเยอะถ้าหากผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของโรงแรมนั้นต้องการที่จะขายแบบเร่งด่วนในปี
ค่ะ อาค่ะ
2563 เนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงแล้วลดทีเนี่ยลด 20% 25% แต่ปี
ค่ะ
2564 เนี่ยลดไม่เยอะนะคุณนินา
ใช่ค่ะ
ลดไปเพียงแค่ 5% หมายถึงมูลค่าที่เวลาเขาตั้งราคาแล้วเขาต่อเนี่ย ลดราคาเนี่ยไม่เยอะประมาณ 5% เท่านั้นและส่วนใหญ่ที่ขายเนี่ยนะคะแล้วก็ลดมากๆเนี่ยก็คือในสถานที่ที่เราเป็นโรงแรมที่เขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ท
อืมค่ะ ค่ะ
มีพื้นที่มีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้แบบว่าไม่เหมือนกับแบบโรงแรมในกรุงเทพที่จะเป็นตึกเป็นอาคาร
ค่ะ
ก็บอกแบบนั้นนะคะทีนี้แน่นอนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยคุณจักริดจักรพันธ์ณอยุธยาเป็นรองกรรมการผู้จัดการภาคพื้นเอเชียหน่วยธุรกิจบริการด้านการลงทุนโรงแรมของ JLL เนี่ยนะคะก็บอกว่าวิกฤตของโควิดเนี่ยทำให้ปริมาณการซื้อขายโรงแรมในประเทศไทยปี 63 เนี่ยคือ ดิ่งลง
ค่ะ
มูลค่าที่ซื้อขายคือมันต่ำมากๆคุณนี่นะประมาณสัก 2,000 ล้าน
ค่ะ
อย่างไรก็ดีในปีที่ผ่านมามีการลงทุนซื้อขายเนี่ยมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ตลาดคึกคักมากขึ้นมูลค่าการซื้อขายสูงกว่าปี 63 ถึง 6 เท่า
ใช่ค่ะคืออาจจะเพราะว่าด้วยราคาที่สามารถขึ้นได้แล้วก็ไปไม่ไหวจริงๆ
ใช่
ก็ขอ bye bye กับธุรกิจท่องเที่ยวแต่แน่นอนนะคะว่าต้องรอดูว่าทุนใหญ่บางทีทุนไทยก็มีนะทุนไทยที่ไปซื้อ
มี จะให้ list ไหมอะว่ามีที่ไหนบ้าง
<laughs> ก็จะเห็นหน้าตาแบบที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะคะแต่ต่างชาติก็สนใจแต่เพียงตอนนี้ทุนไทยเขาบอกว่าไปก่อนขอจองก่อนเลยเพราะว่าเขามั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาแล้วมันจะตีกลับมาแรง
เดิ มๆใช่ คุยง่ายกว่าแล้วก็เข้าถึงง่ายกว่านะคะแน่นอนว่านี่เป็นภาพใหญ่ภาพรวมที่เรานำเสนอแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเราหวังว่าหลังจากที่เริ่มที่จะเปิด
เนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
Test and Go แล้วกลับมาแล้วภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะดีขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณนินาเพราะว่าเราเจอทั้งสงครามโรคและสงครามโลกไหม
ค่ะ ใช่พร้อมกันเลย
คือกังวลกันอยู่ว่าตกลงว่าในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ย
ค่ะ
จะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนตอนนี้มีการประเมินแต่ว่าฝุ่นมันยังตลบมากแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการเจรจารอบ2ไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจะมีการอพยพเป็นระเบียงสำหรับมนุษยชาติต่างๆเพื่อที่จะให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถที่จะเดินทางออกจากยูเครนได้แต่ขณะเดียวกันเจรจาไปก็ยังสู้รบไปกับการไปทิ้งระเบิดลงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ยูเครน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นความตื่นตระหนกนะคะทำให้เชื่อว่าน่าจะเป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อจะเพิ่มความรุนแรงหรือเปล่าอันนี้ต้องตามดูต่อแล้วก็จะมีผลแน่นอน